สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินเพชรบุรีนะครับ ขวามือก็ไปออกท่าเรืออโศกนะฮะประตูที่สองนะครับ และตรงนี้ก็มีเมโทรมอลล์นะครับ ข้างในก็มีสตาร์บัคนะครับ มีอเมซอนด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินจากสถานี MRT เพชรบุรีไปยังตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับ ประตูตรงนี้ก็เป็นประตูทางออกใหม่นะฮะ สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปีสองปีนี้เองนะฮะ ถ้าจะไปมสวก็ออกประตูนี้จะสะดวกกว่านะครับ แนะนำนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปออกตรงท่าเรือเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะต้องรอข้ามถนนนะครับทำให้เสียเวลานะฮะ เสียเวลารอข้ามถนนหน้าเซเว่นนะฮะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลจักษุนะฮะ การที่มีทางออกแห่งใหม่นะฮะ ณ ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์มันก็ช่วยลดระยะนะครับ ให้ไปถึงมหาวิทยาลัยไปถึงโรงเรียนได้เร็วขึ้นนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาเราข้ามถนนนะครับ เพราะว่าเวลาข้ามถนนตอนเช้านะครับ ก็จะต้องข้ามพร้อมกับคนเยอะๆนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยโบกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆนะฮะก็เป็นเวลาที่หลายๆคนเลิกงานนะครับนี่นะครับตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะฮะ ข้างในก็มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีร้านอาหาร ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเบเกอรี่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะฮะ บรรจบกับถนนอโศกมนตรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะฮะ บรรยากาศก็จะดูคึกคักแบบนี้นะฮะ เป็นศุกร์ต้นเดือนด้วยนะฮะ วันที่หนึ่งกันยายนนะครับก็เป็นวันหวยออกด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นวันที่เงินเดือนของใครๆหลายๆคนออกด้วยนะฮะ รถถึงเลยได้ติดมากนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ